ณวัฒน์โร่แจ้ง ยันอิงฟ้าไม่เคยเป็นพรีเซนเตอร์ร้านออมทองตุ๋นลงทุน จากกรณีมีผู้เสียหายและตัวแทนที่ออมทองนับ หนึ่งร้อย คนเดินทางเข้าร้องกองปราบปรามเอาผิดร้านทองสระบุรี หลอกลวงลงทุนสูญกว่า เจ็ดร้อย ล้าน โดยมีผู้เสียหายเผยหลงเชื่อเพราะมีนางงามจากเวทีดังร่วมโปรโมทด้วย ล่าสุด ณวัฒน์ อิสรไกรศีล ออกมาเคลื่อนไหวชี้แจงถึงกรณีดังกล่าว โดยโพสต์ข้อความผ่านเพจณวัฒน์ อิสรไกรศีล โดยระบุว่า จากกรณีเรื่องร้านทอง ขอแจ้งให้ทราบว่าทางเราและอิงฟ้าไม่เคยรับเป็นพรีเซนเตอร์ และไม่เคยช่วยทำการตลาดใดๆทั้งสิ้น เพียงแค่ไปงานสระบุรีแล้วทางเจ้าภาพพาไปสวัสดี เราไม่เคยได้รับเงินค่าจ้างและเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น จึงแจ้งมาให้ทราบโดยทั่วกัน